สวัสดีครับพบกับผมโมอีกแล้วนะครับผมกับ Call of Duty Modern Warfare Remaster นะครับผมตอนนี้น่าจะ part ที่ 4 แล้วนะครับผมจากคราวที่แล้วเป็น พอลแจ็คสันนะครับผม ตอนนี้ เกิดการยิงปะทะกันหนักครับผมตอนนี้นาวิกกำลังดันกองกำลังเข้าไปในเมืองที่เอาซาร์ไอสัตว์น่าจะอยู่นะครับผมตอนนี้ ยิงกันหนักมาก นะครับผม ตอนนี้เรายังคงกับวัยรุ่นอเมริกาคนเดิมนะครับผม
Bravo 6, if you have an Abrams dead in the water. Call sign
วอลพิก
Lieutenant Vasquez, your unit is shotgun. Over.
รับทราบบาโวกำลังไปบอกวอลพิกให้เตรียมตัวพวกเรากำลังไปเลิกกัน โอเคเมื่อกี้ก็คือเป็นร้อยโทบัตเกสนะครับผมไปครับ ไป SGT นี่ไม่ใช่จ่านะครับผมเป็น สิบเอกป่ะไม่รู้จำไม่ได้สิบเอกหรือสิบโทเนี่ยแหละจำไม่ได้ เฮ้ยเราต้องยิงกดไอ้ตรงตึกนั่นแล้วเราต้องเดินหน้าต่อไปไป มีไปครับมีไปครับ ทางนี้ เดินหน้าไป ใช้ Night Vision ได้ ไปไปไป โอ้ยติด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  ไป ไปไหม หมดยังโอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด หมดแล้วไป ไปครับ แจ็คสัน มึงแล้วก็อะไรรอยซ์อะไรเคียอะไรชื่อแม่งอ่านยาก ขึ้นไปข้างบนไปเคลียร์ข้างบนนะครับ โอ้โหเต็มเลย ไปหาหมดไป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  ไป หมดยัง มันจะมีอีกนะครับตรงนี้นั่นไง เคลียร์ไหมเคลียร์ เคลียร์ครับ เคลียร์ครับ ใช้ machine gun ยิงโอเค จากการแม่งยิงทะลุกำแพงมาเลย ไปหาหมดยังไง นี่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  เป็นแสงปืน ตอนนี้มีกำลังข้าศึกมาเพิ่มกำลังมุ่งหน้าไปทางรถถังมาเดี๋ยวนี้ รับทราบกำลังพยายามไปเลิกกัน โอเคครับเราต้องไปช่วยวอลพิกนะครับผม รถถังโดนกดเคลียร์โอเค เอา night vision ออก 1 2ไปครับ หัวโอ้ยระเบิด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  ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งไม่ตายไอ้สัตว์ ไปครับเคลียร์ไหม ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ มีอีกเปล่ามีอีก ตรงนู้นนี่ โอ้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  ไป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  เราไปโอบข้างดีกว่า โอบข้างครับ มีอีกไหม มีไหม โอเค เคลียร์ตึก เคลียร์ตึก เคลียร์ไหม มีไหมไม่มี มีไหมไม่มีเคลียร์ข้างบนเฮ้ยไอ้เหี้ย ตกใจหมด โอ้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 ไม่มีข้างบนอีก หลบ ยิง เก็บไอ้พวกข้างบน เก็บไอ้พวกข้างบน โอ้ตอนเนี้ย พบว่ามีรถถังกำลังมุ่งหน้ามาไพเวทเวสพลทหารเวสไปเอาจาวาลินไอ้เหี้ยพลทหารเวสตายพลทหารเวสตายไปแจ็คสันไปหยิบจาวาลิน แล้วจากการรถถัง จาวาลินก็คือเป็นระเบิดนะครับเอ้ยไม่ใช่ระเบิดมันเป็นจรวดล็อกเป้าหมายครับ มันไม่ใช่มันไม่เหมือน RPG เพราะมันมีระบบล็อกอะไรแบบนี้ไอ้เหี้ยเหมือน wallhack สัตว์เลยไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ มีพื้นที่ไม่พอที่จะยิงเพราะว่ามันจรวดมันขึ้นข้างบนนะครับแบบนี้ ต้องอยู่แบบต้องยิงได้ที่โล่งๆ ไป ทีละคันทีละคัน ไป คันนี้คันนี้ ไป ตายหาหมด ขอปืนพกกูปืนพกกูเออมา ไปไปไป โอเคน่าจะหมดแล้ว โอ้สเปรย์น้ำแข็ง เอาไว้ตัดลวด ไม่ใช่ตัดลวดแหกลวด ไอ้เหี้ยโคตรเทคโนโลยีโคตรดี ได้เก็บไว้ใช้บ้าง เผื่อแบบแหกเข้าบ้านไปปล้นคนอื่นไอ้เหี้ยก็เหี้ยแหละไอ้สัตว์ผมล้อเล่นนะครับ <laughs> อย่าไปทำ ไม่ดีเราซิกตอนนี้โดนยิงกดหนักมากจากทางเหนือ ตรงสะพานมึงอยู่ไหนกันแน่ กำลังไปแล้วอดทนไว้ ไปครับต้องรีบไปช่วยวอลพิกนะครับผม รถถังอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานไปเร็วต้องกลับไปที่หน่วยของเรา ไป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  Alpha Six สถานะตอนนี้เป็นไงเราโดนล้อมครับท่าน เราเสียเปรียบมาก4-1แต่ว่ารถถังยังไม่เป็นไร บาบูซีนี่คือวอลพิกปืนหลักอะออฟไลน์อยู่แต่ยังใช้ปืนกลได้ โอเคครับเราต้องเคลียร์ทางให้ โอ้ระเบิดระเบิดระเบิดไปไปไปอ้อมอ้อมอ้อม ใช่ไหม เก็บ ไม่รู้ เปิดพลุ จะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนครับ ไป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  โอ้มันมาเยอะเลย โอ้โห เร็วเร็วเร็วเก็บรีบเก็บรีบเก็บ ไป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  โอ้โหไอ้เหี้ยเยอะสัตว์ โอ้ เราก็เสียเปรียบแล้ว4-1เป็นกูนี่กูไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย ตายหาหมดตายหาหมด ฮัลโหล Bravo Six ขอสนับสนุนทางอากาศด้วยยิงเดี๋ยวนี้ ปฏิเสธ Bravo Six ตอนนี้มีศัตรู ZPU อยู่ด้านท้ายมึงต้องไปเก็บ ZPU น่าจะเป็นปืนต่อต้านอากาศยานนะครับแจ็คสันไปตามหา ZPU แล้วจัดการ จะได้ใช้ Air Support ได้โลเปสเกน โอเคทุกคนไป โอเคครับไปเราต้องรีบไป ไม่งั้นสนับสนุนทางอากาศไม่ได้เรายิงโดนยิงกดแบบนี้ก็คือเดี้ยงเอานะครับ เดี๋ยว ผมจำได้ว่าเล่นอ่ะมันมีกลหนักอยู่ ขอเวลานอกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะไม่มี ตอนนั้นผมเล่นมันมีไม่มีก็ช่างแม่ง ไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ไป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 โอ้ โอ้ยิงไม่โดนเลยกู ตาย reload ปึ๊บ ตาย มีอีกไหม ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบน มีอีกไหม reload อ๋อนะครับปืนต่อต้านอากาศยาน ไปครับ ต้องรีบไปเก็บ เรียบร้อยเคลียร์เอ้ยมียังไม่ใช่ reload เคลียร์เฉยเลยไอ้สัตว์ reload ไปไปไป เฮ้ยข้างในข้างใน จ้าเอทำอะไร ทำอะไรอยู่จ้า ปืนพกเดี่ยวไอ้สัตว์ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยระเบิด โอเค ดีมาก มาอยู่ตรงที่จุดปลอดภัย เร็วจัดการเลยแจ็คสันได้เรียบร้อยอะไป ไปครับ โอ้ข้างบนแจ็คสันตอนนี้ air support กำลังไป ขอตำแหน่งด้วยแพนายาเบคอน น่าจะบอกเป็นที่ mark ตำแหน่งนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันกด F ค้าง น่าเป็นที่บอกตำแหน่งนะครับผมให้สนับสนุนทางการโจมตี โอเคเจอแล้ว กำลังมาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ เตรียมตัว ยิงช่วยยิง มาแล้ว เละเละไอ้สัตว์ โอ้โหเละ มึงรอดมึงก็โหดเกินโอ้โห เละครับ ชื่นชมผลงาน Dead from Above โอเคมีใครยังเหลือรอดไหมปฏิเสธ ตายหาหมดเราทราบเป้าหมายถูกทำลายหมดเราจะออกไปจากที่นี่ โชคดีนะหนุ่มๆ ศูนย์ ตอนนี้ LZ Secure แล้วเอา Engineer มาซ่อมด้วย ดีมากกำลังไป squad มา regroup ที่รถถัง <coughs> โอ้ยเฮียเป็นชีวิตจริงนี่มึงรอดขนาดนี้มึงสุดยอดอะ
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here.
เอาฟังนะ เราไม่มีเวลา เรามีเวลาไม่
We'll take up defensive positions around the pond.
มากที่จะเอารถถังนี้ออกไป
Here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving.
เราต้อง ตั้งแนวป้องกันตรง นี้ตรง นี้แล้วก็ ตรงนี้
Hurrah!
เพื่อซื้อเวลาให้ engineer ซ่อมรถถัง รา โอเคครับ ก็จบไปกับ part ที่4นะครับผมต่อกันอีก part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ